ผมลืมทำคลิปไอ้นี่ไว้ให้ งานบอล 55 ปี New Energy พลังใหม่ไร้ขีดจำกัดของงานบอลช่อง 3 นั่นเอง วันนี้มาทำให้แล้วนะ หวังว่าจะไม่โกรธกันนะคนดู โชว์ที่ 1 อาปัดเถอะ อาปัดเถอะ โชว์ที่ 2 โชว์ที่ 3 ไปดูโชว์ที่ 4 กันเลย กับงานบอล 55 ปี New Energy การแสดงที่ 4 โชว์ที่ 5
รอยยิ้มของเธอช่างแสนงดงาม แค่เพียงพริบตาใครๆก็มองตาม เปลี่ยนโลกทั้งใบจากวัน
โชว์ที่ 6
Eyes on me, keep your eyes on me. Eyes on me.
โชว์ที่ 7
แล้วที่เราไม่เจอแล้วเธอจะรู้หรือเปล่า ว่าคิดถึงเธอขนาด
โชว์ที่ 8
แม่บอกว่าเธอเป็นคนน่ารัก พ่อก็ทักว่าเธอแสนดี พี่ก็บอกมาว่าคนนี้แหละ
โชว์ที่ 9
So you can see, baby, I know that's how me espresso. Move it up, down, left, right, oh, switch it up like Nintendo.
เพลงที่ 10
เอามัน T-shirt สาวๆคุณรู้จักผม no reason เดินมาไกลเกิน no return 1997 yeah ก็ได้กัน It was for the magazine talk about the one the one.
โชว์ที่ 11
I'm tough for life. Get in the sky, get in my eyes, shining just the way I like. If you're feeling like
โชว์ที่ 12 โชว์ที่ 13
Baby, just you and me, we both on the floor. Baby girl, you got me crazy. แค่นี้คงไม่พอ Girl, I need some more.
เพลงที่ 14
ผม smoke จนควันมันแทงปอด ตอนนี้ผมเมาจัดจนผมไม่มีแรงถอด คืนนี้ผมอาจจะต้องไปรบกวนให้คุณช่วยและผมก็
เพลงที่ 15
ทั้งเดือนมาผ่อนคอนโดกว่าจะได้โทรศัพท์ไอโฟน
มาถึงตาคนเล่นใหญ่ โบ วีรดา โชว์ที่ 16 นั่นเอง
สกัดให้มันชะงักที่ชี้ทาง ถ้ายังตามมารังควานให้จัดการตบหน้ากลับไป แต่ดาวยั่วต้องรีบขจัดให้มันชะงักต้องเอาให้อายอย่าไป
โชว์ที่ 17
อยากจะรู้ว่า
การแสดงของอันสุดท้าย แล้วตอนนั้นผมได้เจอกับนักแสดงอย่าง YouTube อันดับ2เก๋ไก๋สไลเดอร์ชาแนลนั่นเอง ตอนนั้นผมไม่คิดว่าที่นั่งของผมเกือบใกล้แฟนมิตของเก๋ไก๋ ตอนผมลงบันไดนั้น โอ้โหแทบเจ็บขาเลยอ่ะ ต้องลงทีละขั้นทีละขั้น และนี่คือลายเซ็นที่ผมไปขอมาจากพี่เก๋ไก๋สไลเดอร์นั่นเอง ใครดูแล้วบอกด้วย เป็นยังไงบ้างของสำหรับผมโคตรสนุกเลยในปีนี้แต่เสียดายสีน้ำเงินแพ้ ครั้งหน้าจะเป็นคลิปของการไปงานจับแซ่บเวอร์นั่นเองไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย
ที่คุณให้เรามานาน